สวัสดีครับวันนี้ T & P รถบ้านจะพาไปดูรถยอดฮิตตลอดกาลนั่นก็คือเจ้า Toyota Vios นั่นเองนะครับผมซึ่งรถคันนี้จะเป็น Toyota Vios ปี สองพันสาม นะครับจะเป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า อี เกียร์ธรรมดานะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบคันกันก่อนเลยนะครับบอกเอาไว้ก่อนนะครับคันนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษก็คือสำหรับลูกค้าที่ติดเครดิตบูโรสามารถออกรถได้นะครับสามารถออกรถได้จริงๆเดี๋ยวรายละเอียดเรื่องของเงินดาวน์สำหรับใครที่ติดบูโรนะฮะผมจะแจ้งไว้ท้ายคลิป มาดูกันต่อภายในเลยนะครับก็อย่างที่แจ้งนะฮะคันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาพวงมาลัยจะมีแอร์แบ็กให้หนึ่งลูกนะครับมาพร้อมกับหน้าจอ ดี วี ดี ทัชสกรีนสามารถเชื่อมต่อกับระบบ Wi-Fi ได้นะครับผมแล้วเจ้าของเดิมเนี่ยเขาก็ติดในในเรื่องของเครื่องเสียงเอาไว้ให้ด้วยรับรองฟังเพลงเพราะสนุกแน่นอนครับ Toyota Vios คันนี้นะฮะหลังจากที่รับเข้ามาแล้วนะครับ เรามีทำการเก็บในเรื่องของช่วงล่างให้เรียบร้อยนะครับผมรับรองว่าเลี้ยวขวาสุดซ้ายสุดไม่มีดังนะฮะในเรื่องของความร้อนเนี่ยหายห่วงได้เลยนะครับเพราะว่าเราวิ่งทดสอบทางไกลมาแล้วนะครับว่าความร้อนไม่ขึ้นนะฮะแอร์เย็นนะครับก็ยังไงคุณผู้ชมลองดูในส่วนของคลิปวิดีโอที่ผมลงเนี่ยเป็นตัวประกอบการตัดสินใจในการซื้อนะฮะราคารถก็ไม่แรงก็เดี๋ยวมาถึงช่วงท้ายแล้วเดี๋ยวผมจะมาแจ้งโปรโมชั่นนะครับผม Toyota Vios คันนี้เสนอเพียงราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับใครที่เครดิตดีฟรีดาวน์นะฮะแล้วลูกค้าที่ติดบุโรนะครับใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทรายละเอียดติดต่อได้ที่ T & P รถบ้านครับรถบ้านแท้ต้องที่ T & P รถบ้านครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ